นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกอบชุดสกิมเมอร์นะครับสะดือเทียมนะครับชุดบ่อใหญ่ชุดนี้เป็นชุดบ่อใหญ่เลยนะครับสำหรับบ่อปลาคาร์ฟนะครับหรือว่าบ่อปลาอื่นๆก็ได้นะครับขนาดบ่อตั้งแต่8ตันนะครับจนไปถึง15ตันเลย นะครับตัวนี้เราจะใช้ท่อเดินกลาง 1.5 นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบดูว่าวิธีการต่อแล้วก็ประกอบเนี่ยประกอบยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นจะอธิบายทีละตัวก่อนนะครับว่าเราใช้วัสดุอะไรยังไงบ้างเริ่มแรกเลยครับจะเป็นท่อ 1.5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับความยาว 1.5 นิ้ว 1.5 นิ้วครับไอ้ตัวนั้นมัน 1 นิ้วโอเค 1.5 นิ้วเส้นแรกนะครับจะยาว 98 เซนนะครับส่วนเส้นที่2นะครับนะ ยาว 50 เซนเนาะตัวนี้ยาว 50 เซน นะครับนี่คือท่อ 1.5 นิ้วนะครับเป็นท่อเดินกลางต่อไปนะครับจะเป็นท่อ 1 นิ้วนะครับยาว 98 เซนทั้งหมดกี่เส้น 6 เส้น นะครับทั้งหมด 6 เส้นนะครับ นะแล้วก็ตัวนี้ท่อ3ทาง 3 ทาง 1.5 นิ้วลด 1 นิ้วนะครับจำนวน 5 ตัวนะครับทั้งหมดอุปกรณ์วัสดุทั้งหมดใช้ของ SCG นะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น รถกลมนะครับ 1.5 นิ้วลด 1 นิ้ว 1 ตัวนะครับนะแล้วก็ข้อต่อข้อปั๊มครับนะเป็นต่อ 1.5 นิ้วเกลียวใน 1 ตัวนะครับ นะแล้วเป็นข้องอ 1.5 นิ้วนะครับจำนวน 3 ตัวงอ 90 องศานะครับแล้วก็ตัวท่อสั้นนะครับตัวนี้ใช้สำหรับเป็นเดือยนะครับในการต่อพ่วงอุปกรณ์ต่างๆตัวนี้นะครับยาว 10 เซนนะครับจำนวน 7 ตัวนะครับ7 ตัวนะครับแล้วก็ สะดือนะครับสะดือเทียมนะครับเป็นหน้าจานหน้ากว้างนะครับความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วนะครับต่อท่อ 1 นิ้วนะครับจำนวน 4 ตัวนะครับ นะแล้วก็เป็นสกิมเมอร์นะครับ เหมือนเดิมครับเส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วนะครับต่อท่อ 1 นิ้วจำนวน 2 ตัวนะครับ ชุดนี้จะไม่มีสีขาวนะครับจะไม่มีสีขาวไม่มีสีดำจะเป็นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับนะสำหรับชุดใหญ่ตัวนี้บ่อตั้งแต่ 8 ตันนะครับจนถึง 15 ตันเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็คือเป็นปั๊มน้ำนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นขนาด 9,000A นะครับ 9,000A เป็นโซโบรุ่นประหยัดไฟนะครับนะ 9,000A ตัวนี้จะเป็น 9,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าตัวสกิมเมอร์สะดือเทียมชุดนี้สามารถรองรับปั๊มน้ำนะครับ 9,000 ลิตรถึง 15,000 ลิตร นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะตัวนี้มันจะเป็นท่อเดินกลาง 1.5 นิ้วนะครับสามารถใช้กับบ่อปลา 8 ตันถึง 15 ตันถามว่าถ้าเกิดว่าคุณต้นครับใช้กับบ่อ 7 ตันได้ไหม6 ตันได้ไหมใช้ได้เช่นกันนะครับนะใช้ปั๊มแค่ 9,000A แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับบ่อ 17 ตัน 18 ตัน 20 ตันได้ไหมใช้ได้นะครับนะถ้าเลี้ยงปลาไม่เยอะนะครับก็ใช้กับปั๊ม 1,500 ลิตรแค่นั้นเองนะครับนะก็การจะเลือกใช้ปั๊มหรืออะไรก็แล้วแต่จะขึ้นอยู่กับขนาดของบ่อและจำนวนปลาด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันนะครับว่าเมื่อต่อเสร็จจะอยู่รูปแบบประมาณไหนอันดับแรกเริ่มต้น กับการต่อก็คือว่าต่อท่อเดินกลางก่อนครับ 1.5 นิ้วโอเค วางกลางเลยครับผม วางกลางเลย แล้วก็ต่อ3ทางครับ ใครที่ซื้อไปนะครับให้ท่านผู้ชมต่อตามรูปแบบนี้ได้เลยหรือว่าต่อตามรูปได้เลยแล้วก็ใครจะทำเองก็สามารถทำเองได้เช่นกันนะครับมีทั้งขายทั้งบอกวิธีการทำเลยนะครับอันนี้ไม่หวงนะครับไม่หวงนะแบ่งปันกันไปนะครับใครงบน้อยก็ซื้อได้ใครงบน้อยก็ซื้อได้ แล้วก็ทำเองได้จริงๆราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับนะซื้อจากผมหรือว่าทำเองแต่ว่าซื้อจากผมมันจะมีเรื่องค่าจัดส่งแค่นั้นเองนะต่อ3ทางครับฝั่งละ3ตัวนะครับ นะต่อเรียงไปเลยครับใส่เดือยไปเลย ช่วงปลายจะใส่2ตัวนะครับ เอ็มมาอยู่ฝั่งซ้ายหน่อยครับ เอ็มอยู่ฝั่งนี้หน่อยจะได้ไม่บังกล้องเราจะมาไล่ต่อกันดูนะครับ นะ ก็เดี๋ยวดูน้องเอ็มต่อนะครับว่าต่อยังไงบ้างนะครับ ต่อไปเลยข้องอครับผมไอ้ตัวนั้นจะเป็นข้องอนะเอ็ม นั่นแหละข้องอนั่นแหละครับใส่ไปเลย นั่นแหละแล้วก็ตรงนู้นก็ใส่3ทาง3ตัวเลยครับ เอาสกิมเมอร์สะดือออกก่อนหมดเลย วันนี้ผมขออนุญาตตั้งกล้องนิ่งนะครับเพราะว่าจะได้มองเห็นแบบชัดเจนเนาะ จะได้แบบว่าไม่เลื่อนไปเลื่อนมาลายตานะครับบางทีผมว่ามันลายตานะเวลาเลื่อนกล้องไปเลื่อนกล้องมาก็เลยขออนุญาตตั้งเป็นกล้องนิ่งมุมเดียวไปเลยจะได้ดูไม่ยากนะครับ ใส่เดือยครับ แล้วก็ใส่3ทางครับ จะเพิ่งแน่นครับแล้วก็ใส่เดือยครับใส่3ทางอีกตัวหนึ่งเวลาท่านผู้ชมประกอบไม่ต้องใส่กาวนะครับการที่เราใส่กาวเนี่ยจะทำให้เวลาเราจะต้องการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราประกอบคือเราไม่ต้องใส่กาวนะครับเวลาที่ใช้นานๆเนี่ยมันจะมีขี้ปลามีพวกสาหร่ายพวกนี้เข้าไปตันเราจะต้องถอดมาล้างนะครับเพราะนั้นห้ามใส่กาวเด็ดขาดเลยนะครับ ต่อเนื่องเลยครับทีนี้เราก็ใส่50เซนครับผม 1.5 นิ้ว50เซนนะ วิธีการต่อจริงง่ายมากฮะนะแต่ตัวนี้เวลาต่อเสร็จเนี่ยจะได้ค่อนข้างยาวนะครับสำหรับบ่อใหญ่เลยตัวนี้นะครับใส่ข้องอครับผม ข้องอ1ตัว แล้วก็ใส่เดือย ใส่เดือยไปครับแล้วก็ใส่ข้องออีก1ตัวครับ ไอ้ข้องอตัว S ตัวนี้มีจุดประสงค์อะไรเพื่อให้มันระดับเท่ากับปั๊ม นะครับปั๊มน้ำเวลาที่เราใส่ข้องอตัวนี้ความสูงของปั๊มน้ำเนี่ยมันจะได้สูงได้พอดีปรับระดับได้ความสูงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ข้องอต่อตรงไปเลยเนี่ยมันก็จะเกิดเป็น เรียกแบบว่าเป็นเขาเรียกแบบเป็น ปริซึมอะเนาะมันจะเป็นแนวเฉียงนะครับเป็นสามเหลี่ยมเฉียงเหมือนภูเขาอะนะมันก็จะไม่สวยนะครับไอ้ตัวท่อก็จะไม่เรียบกับพื้น นะเมื่อใส่นี้แล้วก็ใส่เดือยอีกตัวนึงครับก่อนใส่ปั๊มใส่เดือยก่อนเอ็ม ใส่เดือยก่อนแล้วก็เอาตัว 1.5 นิ้วหมุนเข้ากับปั๊มก่อนครับ หมุนเข้ากับปั๊มก่อนนะครับปั๊มพยายามเลือกปั๊มยี่ห้อที่มี 1.5 นิ้วเกลียวนอกนะครับนะมันจะใส่ได้พอดีไม่ต้องเปลี่ยนอะไรคือถ้าเกิดซื้อชุดนี้ไปปุ๊บใส่ได้พอดีเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกปั๊มที่ไม่ใช่ 1.5 นิ้วเกลียวนอกท่านผู้ชมก็ต้องหาหัวแปลงเข้าปั๊มตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเข้ากับปั๊มท่านผู้ชมได้นะครับแล้วก็เสียบเลยครับ แต่เวลาใช้จริงก็คือกดให้แน่นๆนิดนึงเนาะโอเคแล้วก็ทีนี้ก็ใส่สกิมเมอร์สะดือได้เลย นะใส่ท่อสกิมเมอร์สะดือได้เลย แล้วก็มาเสียบ ท่อของสกิมเมอร์สะดือ เวลาใช้จริงนะครับให้ กดแรงๆแน่นๆเนาะให้วัสดุมันแน่นๆนิดนึงนะครับ เอ็มถอยหลังไปอีกเลื่อนปั๊มเลื่อนอะไรถอยหลังไปอีก ประมาณนั้นแหละครับ นี่ครับต่อประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าเมื่อต่อเสร็จจะได้ความสูงเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์จากซากุระนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมเป็นตัวแทนของซากุระเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ราคาพิเศษหน่อยใครต้องการซื้ออาหารปลาซากุระสามารถซื้อที่ผมได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์การซื้อทั้งหมดทั้งอุปกรณ์ปลานะครับทั้งอาหารปลาซากุระทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิป YouTube เลยนะครับนะหรือว่าบนคลิปเพจนะครับสามารถกดลิงก์เข้าไปได้นะครับไปซื้อได้นะครับราคาจะถูกแน่นอนนะครับเราเป็นตัวแทนตอนนี้โปรโมทให้ซากุระฟรีด้วยนะครับราคาก็เลยจะได้ถูกกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะ เรามาต่อดูครับ โอเคเอ็มจัดตัวนั้นให้ตรงนิดนึงสกิมเมอร์ ให้มันตรง เมื่อท่านผู้ชมนะครับประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับระดับอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ใส่อัดให้แน่นเลยครับพออัดแน่นเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ ตัวสกิมเมอร์ตัวนี้เราจะมาตัดตามระดับความสูงของบ่อของท่านผู้ชมนะครับแต่เบื้องต้น standard เวลาที่ชุดที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะได้ความสูงกับความกว้างความยาวเท่านี้เดี๋ยวผมให้น้องวัดให้ดูนะครับเอ็มวัดเลยครับ นี่คือ standard นะครับจากพื้นนะครับถึงสกิมเมอร์เท่าไหร่ครับ
104 เซนครับ
104 เซนนะครับตัวนี้เท่ากับว่าตัวนี้เหมาะกับระดับน้ำ102 เซนนะครับเหมาะกับระดับน้ำ102 เซนถ้าเกิดใครไม่ถึงก็สามารถตัดท่อเพื่อปรับสกิมเมอร์ลงมาได้อีกนะครับตัวน้ำควรอยู่ตรงกลางของสกิมเมอร์เลย ตรงกลาง RM ชี้ให้ดูหน่อยตรงกลางตรงไหนครับ ตรงกลางฝั่งนั้นนะครับ นะตรงกลางเลยนะครับตรงกลางของสกิมเมอร์ตรงฟันมันอ่ะอยู่ตรงกลางนะครับ นะเวลาที่เราจะตั้งระดับน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถใช้ระดับน้ำ standard คือใช้กับ102 เซนนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำต่ำกว่านั้นเราก็ตัดท่อลงมาแค่นั้นเองโอเคมาดูความกว้างครับผม ความกว้าง MM ความกว้าง จากสะดือฝั่งหนึ่งไปถึงฝั่งหนึ่งนะครับ จากปลายสะดือเลยนะ M
2 เมตร 35พี่
2 เมตร 35 เซนนะครับ 2.35 เมตรนะครับ 2.35 เมตรนี่คือความกว้าง standard นะครับถ้าเกิดว่าบ่อท่านผู้ชมกว้างไม่ถึงก็สามารถตัดได้เช่นกันนะครับกว้างไม่ถึงก็สามารถตัดได้เช่นกันหรือกว้างมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องชิดขอบบ่อนะครับโอเคมาดูความยาวครับจากปั๊มเลย จากท่อปั๊มนะจนถึงปลายตรงเนี้ยถึงท่อปั๊มพอ
2 เมตร 50ครับ
2 เมตร 50ความยาวตัวนี้คือ2 เมตร 50รวมปั๊มยังไม่รวมใช่ไหมถ้ารวมปั๊มมันก็จะ2 เมตร 60กว่านะครับเกือบ70เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ในความยาวของท่อคือ2 เมตร 50แต่ถ้ารวมปั๊มก็ประมาณตีไว้ประมาณสัก3 เมตรนะครับนะสำหรับใช้กับบ่อที่มีความยาว3 เมตรขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดบ่อท่านผู้ชมไม่ถึงก็ให้ตัดเอานะครับตัดท่อ ล่นท่อลงมาให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับส่วนตัวข้อต่อที่เป็น3ทางที่เป็น3ทางพวกนั้นเนี่ยนะเจมชี้พี่หน่อยนะพวก3ทางทุกตัวเนี่ยสามารถสลับได้นะครับเอาสกิมเมอร์อยู่ก่อนหรือว่าสะดืออยู่ก่อนก็ได้เช่นกันเอ็มลองสลับให้ดูหน่อย ทุกจุดนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะสามารถเอาเป็นสกิมเมอร์อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่แล้วก็สะดืออยู่ตรงนู้น นะถอดหัว เปลี่ยน แค่นั้นเอง นะ เห็นไหมท่านผู้ชมสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับชุดนี้นะครับนะเราสามารถเปลี่ยนสกิมเมอร์อยู่ตรงไหนก็ได้สะดืออยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราต้องการให้ตัวไหนดูดแรงมากกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าตัวที่อยู่ใกล้ปั๊มจะดูดแรงมากกว่าตัวที่อยู่ไกลปั๊มนะครับเนี่ยสกิมเมอร์กับสะดือ3ตัวท้ายเนี่ยจะดูดเบากว่าสกิมเมอร์สะดือ3ตัวแรกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะวางนะครับขี้ปลาถ้าเกิดว่าเยอะตรงไหนเราควรจะวางแบบไหนก็คือง่ายๆเลยถ้าขี้ปลาเยอะ เยอะตรงไหนก็แล้วแต่เราก็เอาฝั่งที่มันอยู่ใกล้ปั๊มวางบริเวณนั้นแค่นั้นแหละครับนะมันจะช่วยดูดขี้ปลาได้ดีกว่าตัวที่อยู่ไกลปั๊มนะนี่ก็เป็นการต่อสกิมเมอร์สะดือเทียมสำหรับบ่อ8 ตันถึง 15 ตันนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับตั้งแต่ปั๊ม 9,000 ลิตรจนไปถึงปั๊ม 15,000 ลิตรนะครับมากกว่านั้นก็ใช้ได้ขึ้นอยู่ที่ปั๊มท่านผู้ชมเอามาใช้เพราะว่าเดินกลางเราจะเดินกลางท่อ 1.5 นิ้วนะครับส่วนใครสนใจสินค้าตัวนี้สามารถเข้าไปดูลิงก์ใน Shopee ใน Lazada ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้พร้อมราคาเนาะแล้วก็ตัวนี้คือใครต้องการทำเองก็สามารถตัดท่อทำเหมือนที่ผมแนะนำอธิบายไปเบื้องต้นได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากซื้อเราก็มีวิธีการทำเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ผมยังเหมือนเดิมนะครับบอกวิธีการต่อบอกวิธีการทำด้วยแล้วก็บอกวิธีการสั่งซื้อจากผมด้วยนะครับวันนี้นายตัวเองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมฝากอุดหนุน อาหารปลาซากุระด้วยนะครับซากุระเป็นสินค้าใหม่ของเราตอนนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเต็มตัวราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับนายตัวเองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเอ็ม <laughs> บ๊ายบายโอเคสวัสดีครับ